นี่คือกางเสร็จแล้วเหรอ
เออ ก็มันเป็นเต็นท์ออโต้
นี่คือกางเสร็จแล้วเหรอ
เออ ก็มันเป็นเต็นท์ออโต้ แล้วเราไม่ได้ใส่เสาด้วย มัน free stand ได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับร้าน WILD Selection นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเต็นท์ออโต้นะครับ ขนาด สี่ คนด้วยกันนะครับ เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับ สียอดฮิต ตัวนี้ก็จะกางง่ายนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอก็ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีเป็นตัวเต็นท์แล้วก็ flysheet ตัวนี้นะครับ ติดมาด้วยกันนะครับ จะสามารถถอดได้ จะมีห่วงช้างอยู่บริเวณข้างในนะครับ
และยังสามารถใช้ตัว flysheet กางเพื่อเป็น tarp ขนาดเล็กไว้ให้เราได้นั่งกันได้อีกด้วยนะครับ
ก็จะมีสมอบกนะครับ จะมีสมอบกทั้งหมด แปด ตัวนะครับ นี่แล้วก็เป็นเชือกนะครับ ไว้ตึงจำนวน สี่ เส้นด้วยกัน ตัวนี้ก็ไม่ต้องปักก็ได้นะครับ จะเป็นแบบ free stand นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบเต็นท์กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อผ้า สองร้อยสิบ ที โพลีเอสเตอร์นะครับ บริเวณด้านในเป็นเคลือบกันน้ำนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นหัวใจหลักของเต็นท์ Automatic Pop Up นะครับ ก็คือเครื่องกดสปริงอัตโนมัติช่วยในการกางเต็นท์นะครับ และตัวข้อต่อนะครับ ช่วยในการดึงยึดปรับกางเต็นท์ให้ตึง
ความสูงจะเกือบๆเท่าผม ส่วนตัวผมจะร้อยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่เวลาเรานั่งอยู่ข้างในจริงก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูด้านในกัน บริเวณด้านในเต็นท์นะครับของออโต้ นะครับ ตัวเริ่มจากมุ้งก่อนละกันที่เราเห็น ตัวมุ้งก็จะเป็นแบบ บี สาม นะครับ กันแมลง นี่ เห็นไหม โอเคครับ ต่อมานะครับ ช่องใส่ของสัมภาระนะครับจำนวน สอง ฝั่งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นเต็นท์ขนาด สี่ คนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test นอนให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ จากที่ test ก็ถ้าเอาแบบไม่อึดอัดเลยก็เป็น สาม คนนี่นอนกันสบายเลยครับ หรือว่าถ้าเอาแบบพื้นที่สบายๆก็ไม่เกิน สาม ส่วนความสูงระหว่างนั่งก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ไม่ปิดตัวมุ้งนะครับ แล้วก็ปิดแค่ตัวด้านหน้าดู ว่าจะเป็นยังไง
ส่วนเรื่องเงาที่สะท้อนออกมานะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นปัญหาเลยครับ ขอแค่ว่าเราอย่าพยายามอยู่ช่วงหน้าไฟนะครับ ถ้าสังเกตคือว่าผมจะเอามือปัดขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมครับว่าพออยู่หน้าไฟแล้วเนี่ย มันก็จะสะท้อนเงา เป็นภาพที่ชัดมากขึ้นครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ยกมือขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรือว่าลางๆเลย
โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็คือเทียบจริงๆก็ผมก็ยังเทียบกับ P Series อยู่นะครับ เพราะด้วยรูปทรงด้วย ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ P Series เลยครับ เป็นเต็นท์สำหรับเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบมองหาเต็นท์ราคาไม่แรง ตัวนี้เหมาะกับมือใหม่มากๆ ตรงที่ว่าการกางการเก็บเนี่ยก็คือไม่ยากเลย เพราะว่ามันตาม step มันอยู่แล้ว ขอให้มีพื้นที่ที่เก็บของมันได้ หรือว่าไปพวกรถใหญ่เนี่ยไม่เป็นปัญหาอีกเลย
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ